รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วนะครับเรารีวิว อ่า eloop E สี่สิบเอ็ด ไปนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนอ่ะประมาณ หนึ่ง เดือนนะ เกือบจะถึง หนึ่ง เดือนแล้วล่ะ ก็การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้นะ นี่ ตอนนี้เราชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นี่ นี่ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็มี indicator ไฟบอกสถานะนะครับ เหลือ สาม ขีด สาม ขีดก็คือ ถ้าเหลือ สาม ขีดมันจะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปริมาณไฟ ถ้าเต็ม สี่ ขีดก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า สอง ขีดก็ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลือขีดเดียวก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า มันช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะ ตอนที่เราไปถ่าย น้ำตก ถ่ายนอกสถานที่อย่างเงี้ย คือ ลำพังที่เรามีอุปกรณ์อยู่แบตที่ตัวมือถือหรือว่าแบตที่ตัวกล้อง มันก็ใช้ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งอย่างเก่งอะนะ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ว่า ถ้าเราไปถ่ายทำในสถานที่จริงแล้วมันจะมีสิ่งที่ เยอะมากที่เราคาดไม่ถึงฮะ ก็คือตรงนี้ก็อยากได้ ตรงนี้ก็อยากได้ ตรงนี้ก็อยากได้ แต่ว่าแบตเรามีจำกัด แต่เราพกตัวนี้ไปมันก็สามารถช่วยได้เยอะเลยทีเดียว เราก็สามารถถ่ายงานต่อเนื่องได้ เพราะว่าในสถานที่จริงอ่ะมันไม่มีที่ชาร์จแบตอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอันนี้มันจำเป็นมากๆ แล้วมันเบาพกสะดวก ไม่หนักเกินไป ไม่เหมือนรุ่นเก่า E สี่สิบเอ็ด E ยี่สิบเก้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> E ยี่สิบเก้า E อะไรอ่ะ สิบสี่ เออ พวก พวกรุ่นเก่าอ่ะมันจะใหญ่มากแล้วก็หนัก มันมีไฟเยอะก็จริงแต่ว่ามันหนัก แต่ตัวนี้คือมันเบา น้ำหนักมันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัม ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวบอกรายละเอียดเพิ่มเติมคร่าวๆ รอบที่แล้วเราไม่ได้บอกนะ สงสัย Capacity Cell ของแบตตัวนี้ก็คือ สามจุดเจ็ด โวลต์นะ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ แล้วก็เป็นโพลิเมอร์แบตเตอรี่นะ ก็คือแบตเตอรี่แห้งนั่นแหละ ในการชาร์จไฟเข้า ห้าจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ตามคู่มือที่เขาบอกมานะ แล้วก็ มีไฟเข้า ห้า โวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็มีไฟออก สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี สอง ช่อง สองจุดหนึ่ง แอมป์ แล้วก็ ความยาวนะครับ สิบสี่คูณเจ็ดสิบเอ็ดคูณสิบหกมิลลิเมตรนะ ก็คือไฟออก สองจุดหนึ่ง แอมป์ ประมาณนี้รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เพราะว่าตามที่เราเคยใช้ตัวใหญ่มาเนี่ย ตอนแรกเราไม่เคยมีตัวนี้มาเปรียบเทียบใช่ไหม เราก็คิดว่าตัวนั้นแหละโอเคแล้ว เจ๋งสุดแล้ว มีไฟใช้พร้อม แต่พอไปใช้งานจริงๆคือมันหนัก <laughs> เรา เราแบกเป้ใส่อุปกรณ์พลุงพลังไป แล้วก็เอาตัว E E ยี่สิบเก้า มันหนักใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันใหญ่ แต่โอเคไฟอ่ะมันเหลือเฟืออยู่แล้วล่ะ ไฟเพียงพอ แต่ตัวเนี้ยมันก็สามารถช่วยโอเคเลย ดีเลยทีเดียว เท่าที่ใช้มานะครับ เกือบหนึ่งเดือนน่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เส้นเนี่ยใช้ไปหนึ่งขีดนะครับ ก็คือประมาณ เอ่อ มันเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามขีด อ้อ รอบที่แล้วเราไม่ได้เช็ค ของแท้ของปลอมให้ดูนะฮะ ตามหลักความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราซื้อของใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปขูด ขูดของเขาแล้วก็เอาไปเช็คในเว็บ เฮ้ย อันนี้ปลอม อันนี้แท้ ใช่ไหม ตามหลักความเป็นจริงเราสั่งซื้อ ถ้าซื้อผ่าน Lazada หรือว่าอื่นๆ เราต้องให้ของมาส่งที่บ้าน จ่ายเงิน เขาก็ไป หรือว่าบางคนอาจจะจ่ายเงินก่อน แล้วเราค่อยมาแกะดู แกะดูกล่องมันถึงจะรู้ว่า เฮ้ย มันของจริงหรือของปลอม ใช่ไหม อันนี้แหละที่เราทุกคนต้องลุ้นต้องเสี่ยงกันนะ แต่วิธีแก้ปัญหาก็คือเราต้องเลือกซื้อร้านที่เราเคยซื้อหรือว่าที่มีคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ลองไปอ่านคอมเมนต์ดูว่า เออ มันใช้จากคนหลายคนที่ซื้อแล้วมันใช้ได้จริง ถ้าสมมติว่าอันไหนที่มีคอมเมนต์แบบลบๆนะครับ แล้วก็มีจำนวนคนเมนต์แบบลบๆเยอะๆๆๆๆ อันนั้นอย่าไปซื้อนะครับ ให้ซื้อที่เขาบอกว่าส่งเร็วใช้งานได้จริง อะไรประมาณนี้ อันนั้นก็คือในการกลั่นกรองในการคัดเลือกเบื้องต้นนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าเออไม่รู้จะเชื่อร้านไหน ซื้อร้านไหนมันถึงจะเป็นของแท้อะไรเงี้ย เพราะว่าโอกาสที่เราจะมาถึงมือเรามาขูดเนี่ย ขูดตรงนี้นะ วิธีเช็ค ก็คือเพื่อเราจะเอาตัวเลข serial number ของมันเนี่ยไปเช็คในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เราก็ขูดตรงนี้ครับ นี่แผ่นคาร์บอน ตรงนี้ใช้เหรียญขูดนะครับ ขูดเบาๆนะ พอมันมีตัวเลขชุดตัวเลขออกมา แล้วเราก็เอาไปเข้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็เอาไปเช็คได้เลยนะครับ ถ้ามันเป็นของแท้มันจะบอกว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูตามวิดีโอแล้วกัน เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเช็ค ไปเช็คแล้วมันไม่เป็นตามที่วิดีโอนะครับ ที่ที่ทำให้ดูนะครับ มันก็อาจจะนั่นแหละ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบนะครับ ก็ลองใช้งานดูถ้าเกิดมันมันแย่มากๆ คือมันชาร์จไฟไม่เต็ม ชาร์จอุปกรณ์ของเราแล้วไม่เต็ม คำว่าไม่เต็มคือ คือเราต้องให้เวลามันจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าจะเอาชัวร์ๆคือเราปิดเครื่องก็ได้ ปิดอุปกรณ์ของเรา แล้วก็ให้มันชาร์จ ชาร์จแบบเต็ม max ว่ามันจะเต็มไหม ถ้ามันเต็มก็คือแสดงว่ามันโอเคแหละ ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดชาร์จแล้วมันใช้เวลานานเกินผิดปกติที่ปกติเราเคยชาร์จ มันไม่นานใช่ไหมมือถือเรา ปัจจุบันนี้มันเป็น fast charge มันรองรับ fast charge การชาร์จไฟเข้ามันก็จะเร็วกว่า แบตเตอรี่รุ่นเก่าๆรุ่นเก่ารุ่นก่อนนู่นมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมแต่รุ่นใหม่เนี่ยมันมันเป็น fast charge เยอะแล้ว คือมันชาร์จใช้เวลาชาร์จสั้นสั้นลง เต็มเร็วว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็มันมีหลายปัจจัยที่เราจะต้องเอามาคิดแล้วก็เอาไปพิจารณาเพื่อที่จะได้รับของที่ถูกที่เป็นของแท้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ บาย